ข้อดีของการจดทะเบียนอิเล็กทรอนิกส์ร้านค้าออนไลน์ เพราะว่าหลายๆคนวันนี้คิดว่า เฮ้ย เราควรจะไปจดทะเบียนอิเล็กทรอนิกส์อย่างนี้ดีไหม มันจะช่วยอะไรเราได้บ้างนะคะ ข้อหนึ่ง มันจะทำให้ร้านค้าออนไลน์ของคุณนะคะ สร้างความน่าเชื่อถือ และข้อสองนะคะ คุณเองอะค่ะ บางครั้งในการทำธุรกิจพวกนี้ ในอนาคตคุณอาจจะอยากขอกู้ซื้อรถซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งอะค่ะ ในการที่แบงก์อะค่ะจะพิจารณาปล่อยเงินกู้ให้กับคุณ เพราะคุณมีร้านค้าที่น่าเชื่อถือและถูกต้อง และข้อสาม คุณสามารถขอโลโก้ ดี บี ดี อะค่ะ ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยค่ะ เอามาวางเอาไว้ที่ร้านค้าของคุณ มันก็ทำให้ลูกค้าอ๋อมีตัวตนชัดเจนพร้อมซื้อสินค้ากับคุณ และที่สำคัญเวลาที่เขามีคอร์สอะไรอย่างเงี้ย ที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า คุณเองก็สามารถเข้าร่วมเพื่อที่จะเรียนคอร์สต่างๆเหล่านี้ได้ด้วยนะคะ นี่ก็คือ สาม ข้อดีที่จะช่วยให้คุณนะคะ น่าเชื่อถือขึ้นเมื่อคุณได้จดทะเบียนอิเล็กทรอนิกส์ร้านค้าออนไลน์ของคุณนะคะ และถ้าคุณนะคะ อยากได้สาระความรู้ดีๆ ก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert และถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระความรู้จากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรมากกว่า สิบเจ็ด ปี คุณสามารถกดติดตามได้ที่ แอท ไซน์ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ จะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะ จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวล เพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ